เราจะบันทึกบัญชี 31 มกราคมตอนที่ 6 นะครับ ปิดบัญชีกำไรขาดทุนสุทธิเข้าบัญชีกำไรขาดทุนสะสมนะครับ ไปที่บัญชีแยกประเภทนะครับ กดปุ่ม Workflow ครับ ไปที่ลงรายวันนะครับ คลิกโอเคครับ กดปุ่ม F3 เพิ่มครับ เราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ 31/01/58 นะครับ คลิกโอเคครับ โอเคครับ จะให้เครื่องช่วยสรุปยอดลงบัญชีอะไรให้บ้าง คลิกต้องการลงรายการเองครับ ไปที่ช่องรายละเอียดนะครับ เราจะใส่ว่า ปิดยอดขาดทุนเข้าบัญชีกำไรสะสม ไปที่ช่องชื่อบัญชีนะครับ จะพิมพ์ว่ากำไรสะสมครับ ไปที่ช่องจำนวนเงินเดบิตนะครับ จะได้ตัวเลข 38,317.26 นะครับ ชื่อบัญชีลำดับที่ 2 เราจะใส่กำไรสุทธิประจำปีนะครับ กดปุ่ม F2 สมดุลครับ กด F10 บันทึกได้เลยครับ กดปุ่มให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้กด Yes ครับ กด F แคปออกนะครับ กด Yes ครับ กด Yes ครับ Cancel ครับ บันทึกรายการค้าของวันที่ 31 มกราคมเสร็จแล้วนะครับ